มาอีกแล้วค่ะ วอลลุ่มลอนเกาหลีหรือ Korea S Perm นะคะ วันนี้มาบอกขั้นตอนการทำนะคะ ก่อนอื่นเลยวิเคราะห์เส้นผมตัดแต่งความยาวตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ตัดผมทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ อยากได้ลอนเยอะๆฟาร่าสูงๆ อยากได้ลอนน้อยๆฟาร่าต่ำๆลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียวค่ะทุกคน มีการรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ก่อนมาลงน้ำยานะคะ ลงน้ำยาในส่วนที่แข็งแรงก่อน เว้นปลายไว้ก่อน ลงสัก 15 นาที เมื่อโคนยืดหยุ่นแล้วก็มาลงปลายค่ะ เช็คความยืดหยุ่นได้เต็มที่แล้วนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกซ์บำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ ล้างผมให้สะอาดทำการเป่าให้แห้งสนิท ตรงไหนที่เราจะทำการยืดโคนก็รีดผมให้ตรงค่ะ ส่วนตรงไหนที่เราจะม้วนลอนนะคะ เราก็เก็บไว้ม้วนลอนได้เลยค่ะ ก่อนม้วนลอนนะคะ เราจะฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนนะคะ จุ่มน้ำนะคะ น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้ทุกคน แล้วก็ใส่โมเดิร์นเพกตัว B นะคะ V ให้เรียบ ดึงให้ตึง ม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้นะคะ ใช้นะคะ แกนดัดเย็นนะคะ แกนดัดญี่ปุ่นนะคะ Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะกิ๊กจะทำ2ช่อล่างนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ชมนะคะ ว่าสามารถใช้เทคนิคนี้แล้วจะได้ลอนหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะคะ ต่อมานะคะ เป็นการม้วนลอนแบบปกติเลย กิ๊กจะม้วนลอนนะคะ เกาหลี Korea S Perm แบบแนวตั้งนะคะ ทุกคน เคสนี้ใช้แกนอยู่ที่เบอร์นะคะ 17 แล้วก็เบอร์ 19 ค่ะ ลูกค้าต้องการแบบ Korea S Perm แบบแน่นๆ ทุกคนแบบทนๆนะคะ คือทรงนี้ทุกคนจะบอกอะไรให้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเซตอะไรเลย ดูแลง่ายมาก แล้วลอนทนมากค่ะทุกคนนะคะ ยิ่งนะคะ มีลอนเยอะเท่าไหร่นะคะ การดูแลยิ่งง่ายมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ทุกคน เคสนี้นะคะ ตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศา เดินไฟ 20 นาทีนะคะ พักแกนให้เย็นสนิทแล้วเอาแกนออกได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะ เราจะใช้กิ๊บล็อกลอนลงน้ำยาโกกนะคะ กิ๊บล็อกลอนนะคะ เราจะได้ลอนที่แน่นขึ้น ใครนะคะที่ดัดผมบางเส้นเล็กแล้วอยากได้ลอนแน่นๆ แนะนำให้โกกในแกนหรือใช้กิ๊บล็อกลอนแล้วลงน้ำยาโกกนะคะ ฉีดโกกน้ำไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้อีก 15 นาทีนะคะ เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็น เราห้ามเอาแกนออกนะคะ ลงน้ำยาโกกในแกนเลยก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก บำรุงด้วยสปาทรีทเมนต์เคราตินของ3บวกนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งสนิทเลยค่ะ เทคนิคการเป่าผมที่ร้านกิ๊กก็ง่ายมากทุกคน เป่าแบบไหนก็ได้ค่ะ ให้มันแห้งนะคะทุกคน เมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ตัวบำรุงนะคะ Argan Oil จับลอนนะคะ ตัวบำรุง Argan Oil จับลอนที่ร้านกิ๊กก็จะใช้อยู่ 3 ตัวนะคะ NW นะคะของ3บวกของ Navency นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ลอนกระชับลดความชี้ฟูของลอน สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ต่อที่บ้าน